ไม่รู้ว่าทำไมนอนได้ตลอดเวลารู้จักโรคเจ้าหญิงนิทรา ภาวะหลับนานจนไม่รู้ว่าตื่นหรือฝัน ใครๆก็อยากมีช่วงเวลานอนที่มีคุณภาพด้วยกันทั้งนั้น ถ้าวันหยุดที่จะมาถึงได้นอนแบบยิงยาวก็ไม่มีอะไรรบกวน ก็น่าจะฟินสุดๆ ผมเคยนอนมากที่สุดก็น่าจะนานสัก สิบสอง ชั่วโมง พอตื่นขึ้นมาก็มึนหัวราวกับตื่นผิดมิติ จำอะไรไม่ค่อยได้ครั้งนั้นจึงเรียนรู้ว่าการนอนมากๆก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี ในโลกของเรานี้ก็ยังมีเรื่องที่แปลกประหลาดเกี่ยวกับการนอนของมนุษย์ที่ส่วนใหญ่นั้นหลับราว เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงก็น่าจะเพียงพอ แต่ก็ยังมีหลายคนที่ต้องการนอนมากกว่านั้น จนถึงขั้นต้องบอกลาชีวิตอันปกติสุขไปโดยปริยาย ดิ้นรนอยู่ในโลกนิทราอันมืดมน หลับลึกราวกับถูกตรึงอยู่ในมิติแห่งความงัวเงียและคนเหล่านี้ก็อาจจะนอนตั้งแต่ สิบห้า ชั่วโมงถึง ยี่สิบ ชั่วโมง หรือนานเป็นและนี่จึงเป็นคำสาปของเจ้าหญิงนิทราในคำกล่าวที่ว่า Sleeping Beauty Curse ที่ยังคงเป็นปริศนาของโรคประสาทวิทยา ซึ่งนักวิจัยจะศึกษากลไกสมองและร่างกายอย่างไรภายใต้การนอนหลับอันน่าพิสดารแบบนี้เราลองมาติดตามการค้นพบใหม่ๆของสภาวะนี้กันในโลกแห่งการนิทรา อาการนอนหลับเป็นเวลานานที่มีชื่อว่า KLS Kleine-Levin Syndrome หรือที่มีชื่อเล่นว่าโรคเจ้าหญิงนิทรา Sleeping Beauty Syndrome มันเป็นอาการผิดปกติของสมองที่มีคนเป็นค่อนข้างน้อยในกรณีที่หลับนานเป็นสัปดาห์ ซึ่งส่วนใหญ่จะพบในผู้ป่วยเด็กจนถึงวัยรุ่น แล้วก็มีการค้นพบผู้ป่วยที่มีอายุน้อยที่สุดคือ สี่ ขวบ ซึ่งโรคนี้ถือได้ว่าเป็นโรคที่พรากวันเวลาในการเรียนรู้ไปจากเด็กๆ ซึ่งทำให้เรียนรู้ได้ค่อนข้างที่จะช้า เสียเสียเวลาโอกาสในการเติบโตอย่างที่ควรจะเป็น เรื่องนี้ก็มีเคสที่น่าสนใจผู้ป่วยในนามชื่อว่าเมแกนเฟิร์ส เป็นผู้ป่วยโรค KLS ที่อาศัยอยู่ในย่านออกฟอร์ดแชร์ในอังกฤษ เธอเป็นนักศึกษาวิชากฎหมายอายุ สิบแปด ปี ซึ่งก็เริ่มมีอาการนอนหลับนานผิดปกติแบบ KLS ในช่วงวัยรุ่นอายุ สิบสาม ปี ที่ทำให้เธอได้รู้สึกเหนื่อยล้าและก็ง่วงนอนตลอดเวลา ยิ่งเมื่อเวลาเกิด episode เธอก็หลับอย่างไม่รู้ตัว แม้ว่าจะอยู่ระหว่างการทำกิจกรรมใดๆก็ตามภายในปีเดียว เธอมีอาการ KLS ถึง เก้า episode บางครั้งก็ทำให้เธอนอนนานไปถึง สอง วันเลยทีเดียว และก็มีครั้งที่หนักที่สุดที่ทำให้เธอต้องนอนนานเป็นสัปดาห์ เรียกว่า ข้ามเวลาชีวิตแบบก้าวกระโดดไปเลยมันก็มีความน่ากลัวซึ่งก็ไม่ได้อยู่ตรงที่ความง่วงนอนแต่อย่างเดียวแต่อยู่ที่เธอก็ไม่สามารถก็ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือภาวะตื่นหรือภาวะฝันเหมือนมันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างสองโลกที่ไม่สามารถบอกอะไรจริงหรืออะไรเป็นจินตนาการซึ่งคนที่เป็นโรค KLS ราว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่สามารถแยกแยะตัวเองจากภาวะตื่นหรือฝันอยู่โดยหลายคนรู้สึกไม่คุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมและมองกระจกสะท้อนดูแล้วจำตัวเองไม่ได้ไม่รู้สึกตัวเมื่อสัมผัสน้ำแม้จะมีน้ำร้อนหยดลงบนตัวก็ไม่สะทกสะท้านซึ่งคนปกติคงร้องจากไปแล้วและเมื่อพูดคุยกับคนอื่นก็จะได้ยินเสียงที่ล่าช้ากว่าปากขยับเหมือนเวลาคุณดูหนังแล้วภาพและเสียงหลุดการซิงก์กันไม่ตรงกันมันเป็นประสบการณ์ที่แปลกประหลาดสำหรับคนที่เป็นโรค KLS ที่ต้องเผชิญซึ่งนักวิจัยพาได้พาเมแกนได้เข้ารักษาและก็นำเธอไปสแกนที่เพทสแกนมีสมองส่วนที่มีอิทธิพลต่อการได้ยินส่วนที่เห็นภาพและประสาทสัมผัสรับรู้มีกิจกรรมสมองที่ต่ำกว่าปกติมันเหมือนอยู่ในภาวะนอนหลับทั้งๆที่ยังลืมตาตื่นอยู่และยังแม่ของเธอก็ได้อธิบายกับการกับทีมวิจัยว่าเมแกนมักหลับในระหว่างที่เพื่อนๆนั้นทำกิจกรรมซึ่งเธอมักจะคอพับคออ่อนอยู่บนโซฟาในขณะที่เพื่อนๆกำลังสนุกมันทำให้เกิดความอับอายนี้แล้วก็ทำให้เธอค่อยๆขาดการติดต่อกับเพื่อนๆไม่มีการพูดคุยไม่ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านใดๆเป็นเวลานานอยู่หลายเดือนหลังจากที่ตื่นนอนจากการนิทราราวคำสาปหนึ่งและเจ้าหญิงนิทรานี้จะหิวโหยเหมือนหมีที่ตื่นจากการจำศีลเธอจะหิวโหยเป็นพิเศษร่างกายต้องการพลังงานชุดใหม่เข้ามาทดแทนซึ่งคนที่เป็น KLS มักจะตื่นขึ้นมากินอย่างตะกะตะกรามและก็ไม่สามารถหยุดยั้งการกินใดๆได้และจะมีอาการอาการหงุดหงิดโมโหมากหากไม่ได้กินอิ่มแล้วก็ยังมีหลายกรณีถึงขั้นขโมยอาหารและก็รื้อค้นถังขยะอย่างที่เกิดกับเคสของเมแกนจะพร้อมสวาปามแซนด์วิชเนยถั่วไปถึงสิบแผ่นแล้วก็แทบจะไม่เคี้ยวเลยคือแบบว่าเข้าปากแล้วก็กลืนกลืนเข้าไปลงคอและบางครั้งก็เกิด episode ระหว่างกินซึ่งมันทำให้อาหารที่กำลังเคี้ยวไม่หมดยังคาอยู่ในปากแล้วก็หลับไปทั้งสภาพนั้นนี่จึงทำให้คนไข้ KLS มีภาวะน้ำหนักขึ้นอย่างรวดเร็วจนทำให้น้ำหนักสามารถขึ้นมามากถึง สี่จุดหก กิโลกรัมต่อหนึ่ง episode แล้วก็มีพฤติกรรม ในการทำซ้ำเช่นจ้องมองอะไรนานๆหยิบหนังสือมาอ่านวนไปวนมาพูดคำซ้ำๆแล้วก็มีพฤติกรรมดึงผิวหนังหรือผมร่วงด้วยอย่างไรก็ตามการวินิจฉัยว่าใครจะเป็นโรค เค แอล เอส ก็ยังไม่มีเครื่องมือที่เที่ยงตรงที่จะฟันธงได้ซึ่งอาการนอนมากก็อาจจะเป็นภาวะขี้เกียจในช่วงวัยรุ่นซึ่งก็เป็นเรื่องปกติหรือที่จะมีอาการของสภาวะซึมเศร้าร่วมอยู่ด้วยเพราะว่าจากการเก็บข้อมูลของคนที่เป็น เค แอล เอส มักจะมีภาวะซึมเศร้าอยู่ที่ร้อยละสิบห้าแล้วก็มีรายงานว่าเคยคิดอยากฆ่าตัวตายมีภาวะวิตกจริตหวาดกลัวว่ามีคนสะกดรอยตามจ้องทำร้ายเห็นภาพหลอนศพคนหรือสัตว์ร้ายซึ่งอาการ เค แอล เอส บางครั้งก็ยังถูกวินิจฉัยคลาดเคลื่อนว่าผู้ป่วยอาจจะเป็นสเกตโซฟเนียดังนั้นจึงมีแพทย์กลุ่มหนึ่งจึงศึกษาการนอนหลับของผู้ป่วยซึ่งดูพฤติกรรมในการนอนในห้องแลบจะทำให้ทราบปริมาณออกซิเจนที่ร่างกายได้ใช้การหายใจการกรอกตาเคลื่อนไหวระหว่างนอนแต่ก็มีข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจและอาจจะเชื่อมโยงได้ล่าสุดก็คือการอาการนอนแบบเจ้าหญิงนิทรานี้เกี่ยวกับสภาวะภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันของตัวเองซึ่งเป็นการทำงานผิดปกติของเม็ดเลือดขาวที่แพทย์อาจจะมองข้ามมาตลอดซึ่งอาจจะทำให้เราเข้าใจในการนอนหลับอันยาวนานนี้ก็ได้แพทย์ผู้ที่นำเสนอแนวคิดนี้เป็นนักประสาทวิทยาจากศูนย์ศึกษาการนอนหลับในกรุงลอนดอนซึ่งเขากล่าวว่าสภาวะ เค แอล เอส อาจจะพบการอักเสบในสมองแบบโรคของ Ion Channel ซึ่งก็เป็นโรคที่มีความผิดปกติของการทำงานของ Ion Channel หรือโปรตีนที่ได้ควบคุมการทำงานของ Ion Channel ซึ่งโรคเหล่านี้อาจจะเป็นมาตั้งแต่กำเนิดหรือมาเป็นเอาตอนหลังในกรณีที่สืบทอดมาจากพันธุกรรมราว ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเคสทั้งหมดซึ่งมันเกิดจากการกลายพันธุ์ของยีนที่สร้างออกมาเป็น Ion Channel และได้สันนิษฐานว่าน่าจะมียีน เค แอล เอส ยีนบางตัวนำไปสู่โรค เค แอล เอส แพทย์มักจะแนะนำคนในครอบครัวของเจ้าหญิงนิทราให้หลีกเลี่ยงออกไปยังสถานที่ต่างๆเป็นเวลานานและต้องให้ดื่มน้ำมากกว่าปกติน้ำมากกว่าปกติเมื่อเกิด episode ขึ้นมาผู้ป่วยที่นอนนานๆมักมีตับที่ไม่แข็งแรงกระเพาะปัสสาวะอักเสบการดื่มน้ำจะช่วยลดความเสียหายของตับและกระเพาะปัสสาวะเพราะว่ายังไม่มียารักษาที่จะเฉพาะเจาะจงต่อโรคนี้ไม่ว่าผู้ป่วยจะได้รับการรักษาจากจิตเวชด้วยไฟฟ้าหรือให้ยากระตุ้นการตื่นตัวอย่างเมดาฟินิลที่อาจจะได้ผลแต่ก็มีอาการข้างเคียงที่จะทำให้ผู้ป่วยหงุดหงิดอารมณ์แปรปรวนแยกแยะว่าตัวเองตื่นหรือฝันอยู่ก็ยังไม่ได้ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ยากที่จะรักษาผู้ป่วยให้หายขาดจากโรคนิทราและก็ยังไม่มีใคร คาดการได้ว่าผู้ป่วยจะมี episode ครั้งต่อไปอีกเมื่อใด ซึ่งทีมนักวิจัยจากฝรั่งเศสสามารถใช้องค์ความรู้ในการรักษาโรคภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันตัวเองในการทดสอบกับผู้ป่วย KLS ยี่สิบหก ราย ช่วยให้ไม่มี episode ได้นานถึง สามสิบ วัน จากการใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์ฉีดเข้าไปยังเส้นเลือดดำของผู้ป่วย เพื่อกดภูมิคุ้มกันหรือในผู้ป่วยที่หลับนานๆเป็นสัปดาห์ ซึ่งจะช่วยลดเวลาให้หลับน้อยลงเหลือเพียง สิบห้า ชั่วโมง แต่การใช้ยาสเตียรอยด์เป็นเวลานานๆก็สามารถสร้างผลเสียหายต่อร่างกาย โดยเฉพาะร่างกายเด็กๆ โดยการทำเช่นนี้ยังไม่ใช่ทางออกที่ดีนัก และที่น่าสนใจโรค KLS จะค่อยๆหายเองไปเมื่อเติบโตขึ้น มีระยะเวลานอนที่สั้นลง ซึ่งคาดว่าผู้ป่วยอาจจะต้องทนกับสภาวะนี้ราว สิบห้า ปี ซึ่งมันก็หมายถึงว่าเด็กๆจะสูญเสียเวลาในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องไปถึง สิบห้า ปี หรืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยที่ต้องอยู่ในสภาวะเจ้าหญิงนิทรานานถึง ยี่สิบ ปี ทีมวิจัยได้คาดหวังว่าหากโรค KLS เกิดจากความบกพร่องของภูมิคุ้มกัน ก็อาจจะมียีนบางตัวที่มีอิทธิพลต่อการนอนหลับที่เราสามารถรักษาได้ตั้งแต่ต้นหากตรวจพบในอนาคต ซึ่งโรค KLS เป็นความพิสดารของธรรมชาติที่ทำให้เด็กและสาวนั้นพลาดช่วงเวลาดีๆในการเติบโต การกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรานั้นที่ตื่นมาไม่รู้อิโนอิเน่ต่อโลก การถูกช่วงชิงเวลาชีวิตจากการนอนไปมากๆก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี และการหลับก็เหมือนถูกสาปไม่ได้มีแค่ในนิท